คุณบิว น้ำมันที่ซื้อมาผัดอ่ะหมดแล้วนะคะ
อ้าว เมื่อวานหนูเพิ่งซื้อมาเติม2 ขวดใหญ่เลยนะป้า
ได้ตั้ง15ถุงถุงละ10 บาททั้งหมดนี่ก็150 บาท ป้ากลับก่อนนะจ๊ะ
ป้าพรุ่งนี้มาเช้าหน่อยนะจ๊ะจะได้ช่วยกันเตรียมของทำผัดไทยด้วยจ้ะ
ได้จ้ะ คุณบิว น้ำมันที่ซื้อมาผัดอ่ะหมดแล้วนะคะ
อ้าว เมื่อวานหนูเพิ่งซื้อมาเติม2 ขวดใหญ่เลยนะป้าหมดแล้วเหรอ
ก็ตอนคุณบิวยังไม่ได้เข้าร้านเนี่ย คนเยอะนะจ๊ะป้าก็เลยผัดไปหลายกระทะเลยน้ำมันเลยหมด
แต่เท่าที่หนูดูจากยอดขายวันนี้มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะป้า แต่ช่างมันเถอะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซื้อมาเติมเอง
งั้นซื้อมาสัก3-4 ขวดก็ได้นะเผื่อเอาไว้นะจ๊ะ
ได้จ้ะป้า
จ้าป้ากลับแล้วนะ
จ้ะ หมดได้ไงวะ
ได้ตั้ง15ถุงถุงละ10 บาททั้งหมดนี่ก็150 บาท น้ำมันพืชจ้า น้ำมันพืชไหมจ้าถุงละ10 บาทเองจ้าซื้อไปผัดไปทอดได้เลยนะจ้า
ผมเอาถุงหนึ่งครับป้า จะซื้อไปให้เมียทำกับข้าว
เอาไป2 ถุงเลยได้ไหมถุงละ10 บาทเองไม่มีใครขายถูกกว่าป้าแล้วนะเนี่ย
โอเคก็ได้ก็ได้
นี่จ้ะ20 บาท
นี่ครับ
พ่อหนุ่มจ๊ะ ซื้อน้ำมันพืชหรือเปล่าคะถุงละ10 บาทเองจ้า
นี่ ป้าขายน้ำมันพืชแบบเป็นถุงเหรอ
ใช่จ้าถุงละ10 บาทเองจ้า
โห ป้าไปรับมาจากที่ไหนอะ พอดี ผมอยากเอามาขายอะที่บ้านเปิดร้านขายของชำอะครับ
อ๋อ ถ้าเองอยากได้เองก็มาซื้อที่ป้านี่แหละ ป้าไม่ได้ไปรับมาจากที่ไหน ป้าทำขายเอง เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเองจะเอาไปขายต่อ ป้าจะไม่เขียนราคาติดไว้ในถุงก็ได้นะ
จริงเหรอจ๊ะป้า ผมอยากได้ราคาส่งอยู่พอดีเลยวันหลังเนี่ยเอามาเยอะเลยนะผมจะได้เหมาส่วนวันนี้เนี่ยป้าเอาใส่ถุงให้ผมได้ไหมผมเอาหมดเลย
จ้ะ ทั้งหมดนี้ก็130พอดีจ้ะ
นี่จ้ะป้าระวังเหรียญตกนะ
จ้ะ
ขอบคุณครับงั้นผมไปก่อนนะ
จ้ะ เฮงเฮงเฮง
เออเฮียจ๊ะเอาน้ำมัน4 ขวดจ้ะ
โหนี่มาอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้ววันก่อนก็เพิ่งซื้อไปไม่ใช่เหรอ
พอดีว่าลูกจ้างที่ร้านฉันใช้เยอะจ้ะเฮียก็เลยต้องมาซื้อเพิ่ม
งั้นเอาแบบถุงไหมตอนนี้ขายดีมากเลยนะเหลือ13ถุงแล้วขายถุงละ15 บาทสนใจเปล่า
มีแบบถุงด้วยเหรอเฮีย
อืมเฮียก็เพิ่งไปรับมา
งั้นเอาแบบขวด2 ขวดจ้ะเฮียแล้วก็แบบถุงเนี่ยเอาหมดเลยจ้ะ
ได้ได้เดี๋ยวเฮียจัดการเองนะ
เออเฮียแล้วก็เอาเส้นจันทร์ด้วยนะจ๊ะ5 โลจ้ะ
เส้นจันทร์เหรอตอนนี้เส้นจันทร์หมดอ่ะเขาจะมาส่งตอนบ่ายๆอ่ะ
อ้าวเหรอจ๊ะงั้นเดี๋ยวช่วงเย็นๆอ่ะเฮียช่วยเอาไปส่งที่ร้านผัดไทยที่เดิมหน่อยนะจ๊ะ
ได้เดี๋ยวเฮียไปคิดตังค์ที่นู่นเลยแล้วกันนะเฮียจดแป๊บนึง
ขอบคุณจ้ะเฮีย
อ่ะเนี่ย หนักนะ
ไปก่อนนะจ๊ะเฮีย
สวัสดีจ้าคุณบิว
สวัสดีจ้ะป้า ฉันซื้อน้ำมันมาให้ป้าแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะป้า ซื้อเพิ่มทุกวันนะก็ไม่ไหว
เอ๊ะนั่นน้ำมันถุงนั่นมัน
อ๋อ ฉันซื้อน้ำมันแบบถุงมาจ้ะ ถุงหนึ่งก็น่าจะผัดได้ประมาณ5-6กระทะ ฉันลองซื้อมาดูว่าแบบถุงกับแบบขวดเนี่ยไหนมันจะดีกว่ากัน ฝากป้าไปเก็บไว้ในครัวด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง
อะไรเหรอจ๊ะป้า
อ๋อ ไม่มีอะไรจ้ะ เอาแบบถุงไปด้วยดีกว่าจะได้ลดต้นทุน คุณบิวคะ วันนี้ป้าขอกลับบ้านเร็วหน่อยได้ไหมคะ
อ้าว ไงงั้นล่ะป้า ร้านยังไม่ปิดเลยนะคะ
พอดีป้าปวดหัว คงจะทำผัดไทยต่อไม่ไหวแล้วอะ
อ้าว ถ้างั้นป้ากลับไปพักผ่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันทำเอง
ขอบคุณนะคะคุณบิว
พี่บิวครับ ขอสั่งผัดไทยหน่อย อ้าวป้า วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย ไม่ได้ขายน้ำมันเหรอ
ขายน้ำมัน
อ้าวก็ป้าเขาอะขายน้ำมันพืชถุงละ10 บาทไม่ใช่เหรอครับ
อะไรนะ
หนูบิว เฮียเอาเส้นจันทร์มาส่งให้แล้วนะ
สวยแล้ว
เอ้าป้า นี่ป้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
นี่เฮียรู้จักป้าด้วยเหรอคะ
กับป้าคนนี้แหละแกขายส่งน้ำมันถุงให้กับเฮียเฮียก็เลยมาขายต่อให้กับบิวไง
อะไรนะ
แล้วทำไมต้องมารวมตัวกันที่นี่ด้วยวะ
ป้า ป้าอย่าบอกนะว่าที่น้ำมันฉันหายทุกวันทุกวันอ่ะเพราะว่าป้าแอบขโมยน้ำมันของฉันไปขาย
เออไม่ใช่นะไม่ใช่
ฉันขอดูกระเป๋าหน่อยป้า
เออไม่ได้นะ เออ
ทำไม
ไม่ได้นะ
ป้าซ่อนอะไรไว้เหรอ
เปล่าป้าไม่ได้ซ่อนอะไรไว้เลย
ป้า นี่ป้าขโมยน้ำมันฉันไปขายจริงๆด้วยป้าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงฉันอุตส่าห์ไว้ใจป้านะ
บิว ป้าขอโทษ ป้าขอโทษนะ ป้าไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แบบนี้เหรอที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจอะป้า
โหป้า ผมอุตส่าห์อุดหนุนของป้านะไม่คิดเลยว่าป้าจะขโมยของคนอื่นมาขายแบบเนี้ยแบบนี้ต้องโทรแจ้งตำรวจแล้วมั้ง
ไม่นะ คุณบิวอย่าแจ้งตำรวจเลยนะสงสารป้าเถอะป้าแก่แล้วอ่ะเอางี้นะ เดี๋ยวป้าชดใช้เงินให้ก็ได้ นี่จ้ะ เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับป้าเลยนะคิดว่าสงสารป้าเถอะ ป้าขอโทษป้าผิดไปแล้วอ่ะ
ป้านะป้าเสียแรงที่หนูไว้ใจอะทำงานมาด้วยกันตั้งหลายเดือนไม่คิดเลยว่าป้าจะทำกับหนูแบบนี้ เห็นแก่ที่ป้าทำงานให้หนูนะคะหนูจะไม่แจ้งตำรวจจับป้า
จริงเหรอคะคุณบิว ขอบคุณมากนะคะคุณบิวที่ไม่เอาเรื่องป้าขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสป้า
หนูไม่ได้ให้โอกาสป้าค่ะ หนูไม่ได้เอาเรื่องป้าก็จริงแต่หนูคงให้ป้าทำงานต่อที่ร้านหนูไม่ได้แล้ว
ไม่นะคุณบิว คุณบิวจะไล่ป้าออกเหรอ ถ้าคุณบิวไล่ป้าออกอ่ะ ป้าจะไปทำอะไรกินน่ะ
ป้าจะทำอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของป้าค่ะแต่อย่าทำผิดอีกก็พอเพราะคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ใจดีเหมือนหนูก็ได้ค่ะ
คุณบิว คุณบิวอย่าเลิกจ้างป้าเลยนะ ป้าขอโทษ
ไม่ได้หรอกค่ะป้า ความไว้ใจอ่ะถ้ามันได้ถูกทำลายไปแล้วอ่ะยังไงมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ค่ะ เชิญออกจากร้านหนูไปค่ะป้า
คุณบิว
ไปค่ะ
ป้าเอ้ย ไม่น่าเลย